พี่สาวคนนั้นค่ะฝันว่าคนมาตะโกนบอกเลขเลขออกเก้าหนึ่งค่ะ
อืม ไง
พี่สาวคนนี้
โอ้นี่เหรอครับคนนี้เหรอ
แม่น
เว้ยตื่นเต้นได้เจอพี่สวัสดีครับเอานะครับ
ค่ะ
เรามาเจอผู้โชคดี ฝันแม่น ความฝันโอ้โหคุณพี่ ได้ดูคลิปไหมได้ดูคลิปผมไหม
ยังค่ะ
โอ้โหแสนกว่า คนดูแสนกว่า
อ๋อ ค่ะ
สุดยอดอ่ะคุณพี่เดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
ไอายุ ดงพะยุงนี่ค่ะอำเภอดอนจานนี่ค่ะ
อืม บอก
อังห้วยแกง
บอกเบอร์โทรได้ไหม
เบอร์โทรบ่ค่ะ
อ่ะฟังนะครับเบอร์โทรพี่เขาอยู่ในคลิปเลยครับเด้อ
ศูนย์แปดสองแปดสี่สี่เก้าหนึ่งสี่ห้าค่ะ
ครับโอ้หลายท่านนะครับ ที่ถูกกับคุณพี่นะครับเด้อดูคลิปนั้นเขาถูกกับคุณพี่เยอะเลยเลยครับเด้องวดนี้มีความฝันยัง
ยังค่ะ
ยังเนาะยังเนาะ
ยังค่ะเพราะว่าถ้าปู่สิให้ก็คือให้ ให้ต่อต่องวดก็คือว่าคืนวันที่สามสิบจังซี่นะคะจังจังงวดนี่ก็คือปู่มานิมิตในความฝันคืนวันที่สามสิบก็คืออธิษฐานว่าอธิษฐานขอกับปู่นี่ล่ะค่ะว่า ไอ้ถ้าเลขอาจารย์นอดภายในสี่คู่นี่สิเข้าคู่ใดคู่หนึ่งก็คือว่า
อืม
ลูกสินำไข่มาถวายให้ไข่สองแผงแล้วก็หมากไม้เก้าอย่างแล้วก็น้ำแดงค่ะ
ครับ อืม
บัดนี้พ่อประมาณประมาณตีห้าค่ะประมาณตีห้าก็เลยฝัน ก็เลยฝันว่า รองเท้านะคะพี่สาวบ่ได้ใส่พี่สาวบ่ได้ใส่รองเท้ามาก็เลยก็เลยแบ่งรองเท้าให้พี่สาวข้างหนึ่งก็เลยตีเก้าหนึ่งค่ะ
โอ้โหอืม
ค่ะ ก็เลยตีเป็นเก้าหนึ่งค่ะ
แน่นอนแน่นอน
พี่สาวคนนั้นค่ะฝันว่าคนมาตะโกนบอกเลขเลขออกเก้าหนึ่งค่ะ
อืม ไง
พี่สาวคนนี้
โอ้นี่เหรอครับคนนี้เหรอ
แม่
โอ้โห
มาตะโกนบอกว่าหวยหวยสิออกเก้าหนึ่งเด้อว่าจั่งซี้ค่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยได้ตามไอ้ ได้ตามที่ปู่ประทานให้ก็เลยได้มาแก้บนปู่รอบรอบนี้คือรอบที่สี่
เนาะ รอบที่สี่นั่นดิโอ้โห
ค่ะ รอบที่สามก็คือ ฝันว่าหมูมาคลอดลูก
อืมนั่นแหละอันนั้นหมูข้อลูกนะเนาะโอ้โหแน่นอนแน่นอน
แมน อันนี้คือรอบที่สี่ค่ะ
ครับรอบที่สี่คือรองเท้า
รองเท้าค่ะ
รองเท้าหน้าห้องนี่บ่
แมนค่ะรองเท้าหน้าห้องนี่แหละค่ะ
<laughs> หน้าห้อง รองเท้าหน้าห้อง
คือพี่สาวบ่ได้ใส่รองเท้ามาก็เลยเราก็เลยว่ามา
อืม
มาไอ้มาแบ่งใส่จักจักข้างแน่
อืม
ก็เลยก็เลยตีว่าเออรองเท้านี่ก็คือเกิบแม่นบ่ค่ะภาษาบ้านเฮาก็คือว่าเกิบเกิบก็ตีเป็นเก้า
เออ เกือบเก้าหน้า
ค่ะฝันให้เพิ่นข้างหนึ่งก็คือเก้าหนึ่ง
นั่น
ค่ะก็เลยตีเก้าหนึ่ง
โอ้โหเอาเลขเลขเบอร์โทรอีกทีครับ
ศูนย์แปดสองค่ะแปดสี่สี่เก้าหนึ่งสี่ห้า
เอานะครับเดี๋ยวเราจะโทรตามตอนนั้นเด้อ
งวด งวดที่แล้วก็ก็คือได้สี่ร้อยงวดนี้ก็ก็คือได้หกร้อยเงินค่ะ
อือหื
ก็เลยมาถวายให้ปู่
อ เนาะสุดยอดครับ
ค่ะ
นะเวลาเรามีโชคเนาะ โชคจะมาติดกันถึงสี่งวดห้างวดติดตีอะไรก็ยังได้เป็นตัวเลขที่ตรงเนอะ
ค่ะ ค่ะ
รองเท้าหายรองเท้าอะไรเนี่ยยังตีเป็นเลขหนึ่งเก้าได้เนาะ
ค่ะ
มาพร้อมหรือยังครับได้ไข่มากี่ฟองนะ
สองแผงค่ะ
สองแผงเลยบอกอืม
ค่ะขอปูไว้ก็คือถ้าได้ตามตามที่ขอปูไว้ก็คือสีถวายไข่สองแผงหมักไม้เก้าย่างแล้วก็น้ำแดงน้ำเปล่าค่ะ
ครับ อืม ครับ จำคุณพี่ได้นะครับเนาะอ่าทุกคนก็จำได้เอามาเจอกันแล้วนะ
ค่ะ
ได้มาเจอคุณพี่แล้วโอ้แต่ละคลิปนะฝันแม่นจริงๆนะพร้อมยังครับพร้อมไปแก้ยัง
ค่ะ
พร้อมแล้วเนาะหรือจะรออาจารย์ก่อน
รออาจารย์ก่อนก็ได้ค่ะ
รอนี่แล้วแต่เด้อ
ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่
เดี๋ยวรอรออาจารย์ก่อนก็ได้ค่ะจังจังมาถวายปู
เนาะ ครับไม่เป็นไรเนาะคนยังเยอะอยู่นะคนยังแน่นอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวรอคุณพี่แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์สดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะมาเอาไงนะครับว่าใหม่ว่าใหม่ว่าใหม่
บ่ค่ะก็คืออาจารย์อาจารย์ให้มาสี่คู่เนาะค่ะเนาะก็คืออาจารย์เน้นเก้าหนึ่งบัดนี้ไอ้ขึ้นวันที่สามสิบน่ะก็เลยไปอธิษฐานขอปู่องค์ดำนี่ค่ะว่าถ้าเลขอาจารย์ถ้าเก้าหนึ่งสิออกอีหลีภายในงวดวันที่หนึ่งท่านว่าค่ะก็เลยว่าให้ปู่ไปนิมิตในฝันแต่ฝันว่าพี่สาวบ่ได้ใส่รองเท้า
อืม อ่า
ค่ะบ่ได้ใส่รองเท้ามาก็เลยย่านพี่สาวเหยียบน้ำเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยว่าเอ้าสิแบ่งให้ข้างหนึ่งเด้อก็เลยวาจั่งสิค่ะก็เลยว่าเออเกือบกตีเป็นเก้าบัดที่นี่แบ่งให้ข้างหนึ่งก็คือก็คือเป็นเลขเก้าหนึ่งจังสี่แม่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
คนจะดวงเนาะรองเท้าก็เป็นแปรเป็นเลขที่ถูกได้
ค่ะรองเท้าก็เป็นเก้าค่ะ
เหมือนอาจารย์ฝันเห็นเพื่อนเก่ากุ้งเน่าเนาะ
แมน แมนค่ะ
กุ้งเน่าเก้าหนึ่งนะ
แมนค่ะ
แกก็ย้ำแล้วย้ำหนานะผมก็ดันไปซื้อหนึ่งเก้าเด้
แมน ก็ตื่นขึ้นตอนเช้าก็ก็มั่นใจเลยค่ะว่าเลขเก้าหนึ่งสิออกตื่นขึ้นก็มั่นใจค่ะ
มั่นใจ แต่ก็ยังว่าเนาะ
ค่ะ
หกร้อย
หกร้อยค่ะได้หกร้อยเงินค่ะ
อื ม
หกร้อยเงินกะประมาณสี่หมื่น
คนที่ถูกกับพี่ก็เยอะนะเขาซื้อตัวเป็นหมื่นก็มีนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อืม โอ้โหเขาเลยบอกว่าถ้าเจอพี่เขาขอเบอร์โทรไปเลยเด้อเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูในคลิปเอาวะเอ้า
ค่ะ
รอเลยครับเด้อวันที่เท่าไหร่นะพี่วันที่สิบห้าบอกหรือประมาณแล้วแต่เนาะ
ประมาณวันที่วันที่สิบห้าค่ะ
มันไม่มันไม่แน่ว่าจะปู่จะไปประมาณไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวจะโทรถามเรื่อยๆ
ไอ้ คนซื้อออดน่ะที่มาพ้อกันก็ได้ตัวเดียวกันค่ะ
อืม
ก็เลยเพิ่นก็ถือข้างบนข้างล่าง
นั่น
เพิ่นถือเพิ่นฝันว่าปู่ไปหาขึ้นวันที่สิบห้า
ครับ
ฝันว่าปู่ไปหาเพิ่นบอกว่าปู่อยู่ในน้ำในในในแม่น้ำกว้างบัดนี้ก็เลยตีว่าเออออดเอาจังสี่เนี่ยหน้าตีให้เด้อเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ด
อืม
ค่ะ
ตัวเดียวกันนี่นะ
แม่นค่ะ
โอ้โห
เพิ่นจุดธูปก็ได้ตัวเดียวกันกับอาจารย์ค่ะ
อืม
จุดธูปก็ได้เก้าหนึ่ง
ทุกอย่างตรงกันหมดมันก็เลยมี
แม่น แม่น
ปรากฏการณ์ใหม่เกิดขึ้น
ค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดโอ้โห
ค่ะถ้าปู่ไปให้ก็คือเป็นสิเป็นคืนสุดท้ายประมาณประมาณตีห้านะคะ
ครับ เนาะสิบห้าสิบห้าตีห้า
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อ้าวนะครับรอ
เพราะว่าทุกรอบสิเป็นจังสี่นะ
ครับอ่ะเดี๋ยวรอคุณพี่ต่อเนาะเดี๋ยวรอแกแก้บนแล้วก็นั่นแหละวันนี้ก็รอวันที่สิบห้าเท่านั้นเนาะก่อนนั้นก็ได้เนาะแล้วแต่เนาะเดี๋ยวโทรเอาเด้อครับเด้อโทรหามีแผลมีสายแปลกๆไปก็รับหน่อยเด้อครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวบางทีอาจจะเป็น เบอร์เจ้ามือป่ะ โอ้ฝันแม่นจริงๆอ้าวเดี๋ยวเขาเจอกับพี่อีกนิดนึงครับ เป็นยังเป็นยังไงถึงต้องเอาชุดมาให้กุมาร
โอ้ขอโชคน้ำเพิ่นพร้อมค่ะ
โอ้ขอโชค
ค่ะ ขอโชค
ขอเรื่อง เอาให้หน่อยลงหน่อย นะนะครับขอ ของงวดที่แล้วหรือของงวดนี้
ของงวดที่แล้วค่ะ
โอ้เหรอขอตรงนี้เหรอครับ ได้ได้
ขอขอตรงนี้ค่ะขอปูไอ้องค์ดำ
เนี่ยโอ้ ก็เลยเอาชุดมาให้กุมารีนะครับกุมารี
ค่ะ
กุมารีขอตรงนี้แล้วก็ไปขออ่าตรงองค์ดำนะงวดที่แล้ว
น้ำแดง
คลิปนั้นนะครับเด้อทำให้คุณพี่เขาแปดหมื่นแปดนะคนดูโอ้โห มีคนต้องการขอเบอร์โทรพี่เขาไว้นะครับอยู่ในคลิปนะครับเด้อเบอร์โทร
พูดย้ายเพชรออกไปทางพุ่นล่ะ
นะนะครับงวดนี้ อธิษฐานแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
รออีกทีก็คือใกล้วันเลขออก
วันที่สิบห้าค่ะ
สิบห้าเลยครับเออรอวันที่สิบห้าอีกที ยังไงก็ถ้าสนใจพี่เขาก็โทรไปหาพี่เขาวันที่สิบห้าได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปตอนที่พี่เขามาเฮอีกครั้งมาแก้กลับมาแก้บนตอนนี้ก็จะนำผลไม้ไปถวายปู่ดำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ต่อกันเลยครับ มาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วจุดสุดท้ายอู้ไปได้ปู่องค์ดำมาด้วย เอาไปไว้บูชานะครับเดี๋ยวไปให้
อาจารย์คุณน้ำมัน
ปู่องค์ดำเหลืออยู่ตอนนี้ประมาณ ทำมาแค่เก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับเด้อ น่าจะเหลือไม่มากแล้วนะ สำหรับคุณพี่ฝันแม่นเรานะงวดนี้ตามด้วยครับเด้อ ถ้า แก จะบอกนะประมาณหวยออกแล้วแกจะมาบอกอีกทีหนึ่ง งวดที่แล้วฝันเห็น รองเท้านะครับเกี่ยวกับอะไรฮะคุณพี่คุณป้ารองเท้าอะไรนะฮะ
อ๋อคุณอาจารย์
นั่นแหละนั่นแหละรองเท้า
บ่รู้คือกัน นั่นถามคนนั้นเด้อผู้ฝัน
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่าเฉยๆเราเล่าเฉยๆอ่ะเสร็จจากนี้ก็คงจะ
จ้ะ
เอาไปให้อาจารย์เจิมนะ
เอาผ่านมาในหลุมข้างหลัง
อ่าโต๊ะน้ำแดงสองขวดเก้าเส้น
ของไหว้จัดของไหว้แป๊บนึงครับอ่ะนะครับนี่นี่คนฝันแม่นคนดวงเฮงนั่งคู่กันเลยครับตอนนี้ <laughs> อยู่คู่กัน นะครับเบอร์โทรเบอร์โทรเรามีไว้ให้แล้วนะครับเด้อ ถ้าสนใจในเลขของพี่แกนะสี่งวดติดแล้วนะครับ สี่งวดติดนี้แล้วโทรไปหาแกได้ในเวลา วันที่สิบห้านะครับเด้อไม่งั้นก็สิบหกเช้านะครับมีเบอร์โทรในคลิปนะครับเนาะ ฝันแม่นจริงๆนะครับวันนี้